เราจะต้องเอาตัวนี้ให้ได้ใช่ไหม
โอ้โฮ
โลไล เฮ้ย ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมนี่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รีน่าเมลานี Channel ค่ะ วันนี้น้องรีน่าเนี่ยก็จะมาแกะตู้กาชาปองครั้งแรกเลยนะคะ
แกะตู้กาชาปอง
ตู้กาชาปอง
หยอดตู้ไง
หยอดตู้กาชาปอง
หยอดตู้กาชาปอง HarryPotter นะคะ คือมันมีสองแบบนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
น่ารักมากเลยแม่อยากได้อันนี้
ทำไมยูนี่เกวนเจอร์ใช่ไหม
แม่อยากได้อันนี้แม่อยากได้อันนี้อันนี้อันนี้นี่ได้เยอะหมดเลย
มาเดี๋ยวเราเนี่ยมาแกะเลย ใช่ไหมนี้ใช่ไหม
หมวยงง
หมุนทางนี้
เฮ้ย
โอ้โหฉันโชคดีมากเลยฉันได้แฮร์รี่
ไหน
ได้แฮร์รี่ เราจะไม่เลิกเด็ดขาดค่ะเราจะทำเพื่อคนดู โอ้
มาไกลมากเราเดินทางมาไกล
อันนี้ตัวร้ายนี่ตัวร้าย ตัวร้าย
น่ารักมากเลยเดี๋ยวเราไปแกะกันที่บ้านนะคะ
แกะกันที่บ้านเดี๋ยวเราเนี่ยจะโชว์ตอนแกะด้วยนะคะไป โอ๊ย
สรุปเราจะไม่ได้โฮไมโอนี่เลยเหรอ
ว่าเราได้ไปแล้วไงตัวหนึ่งที่ขี่ไม้กวาด
อ๋อไม่ร้อนอ่ะร้อนอ่ะ
อ๋อรอนวิสลีย์ มาเลส มา เฮ้ยโอ๊ะ ได้ตัวเดิมไหม ไม่ได้ตัวเดิมไม่ได้ตัวเดิมไม่มันไม่ได้ใส่ผ้ามันคอเมื่อกี้ใส่
ตัวเดิมปะ เลิศน่ารักอ่ะไป
มา ต่อไป โอ๊ย เอ้ยไม่เดิมจ้ะได้ตัวนี้
หมุนเล่นเอง
อ๋อได้ตัวอะไรนะได้ตัวอะไรนะ
กริฟฟินดอร์
กริฟฟินดอ
กริฟฟินดอร์
ร์
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
ลอร์ดวอลเดอมอร์
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หลอดศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์
มา
อ่ะ
อันต่อไปมา
ไหนเอาตัวนี้ได้ไหมอยากได้รอนนะ
อยากได้รอน
ถ้าครั้งนี้ได้
เดี๋ยวแม่สวดคาถากัน
เอาดิเทปมา
ร้อนร้อน ร้อนต้องมา
อ๋อเหรอ
คือ
ทำไมโยนี่
พอแมวนี่ซ้ำไหม
ไม่อันนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้น้องเหมียว
ผลจากการท่องคาถาเห็นไหมนี่ ไป
โอ๊ยร้อนร้อน
ร้อน ร้อน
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 เหรอ อุ้ย
เห็นไหมผลจากการท่องคาถามูเตลูก็มานะคะ
ขออีกรอบนึงหนูอยากได้แฮร์รี่ที่หนูอยู่กับนกคู่
อันนั้นมันแม่ต้องท่องคาถาหนักเลยทีนี้
เดี๋ยวลองด้วยเดี๋ยวท่องด้วยเดี๋ยวท่องด้วย
ลืมไปใช้แบงค์20 ได้ ท่องพร้อมกันจะได้อันไหนนี่นะหนึ่งสองสาม
ปัตทะเยอปัตตเพเทมาอปัตทยา
ปัจจัย เทเท เฮลี่เฮลี่
เฮ ลี่
แมวนี่แมวเหมียวโอเคโอเคน่ารักเดี๋ยวไหนซ้ำเราจะไปแจก FC น้องรีน่านะคะ
มา
ได้ไหมได้ไหม
ได้ ขอจะได้นะ
สุดท้ายขอให้ได้ผู้หญิงคนนี้
มาเดี๋ยวหนูท่องเอง
ร้อยสุดท้ายไม่มีแล้วค่ะหมดแล้ว
มา ไม่ได้ได้แฮร์รี่ชุดสีแดง แฮร์รี่ชุดสีแดง
อยากเล่นอีกอ่ะแต่ว่าไม่มีตังค์เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้กี่ลูกเรามานับกันดีกว่าพี่นายฝาก เรามานับกันนะคะว่าเราได้กี่ลูกหนึ่งลูก สองลูก13 ลูกทั้งหมด
สาม
13 ลูกใช่อยากได้ตัวเนี้ยอยากได้อีกอ่ะ
ต้องไปแลกเงินต้องไปแลกเงินใช่
5 ครั้งอยากเล่นอีกอ่ะ <laughs> ไปธนาคารกันไปเราไปธนาคารกันไปแลก แบงค์ร้อยกันค่ะไป
มา เอาจริงเอาจริงสิ
10 minutes later.
เราเนี่ยทำการไปกดตังค์เรียบร้อยแล้วนะคะไปแลกเงินเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยว
แล้วขาดตัวไหนคะตัวนี้เดียวๆเองอ่ะอยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวนี้
โอเคมาอยากได้รอนกับน้องโหลป่ะ
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมอ่ะ
ฮะ ได้เหรอได้เหรอ
จริงเหรอ
นะ
ใช่ใช่เหรอ
หนูอยู่ไหนอ่ะหนูอ่ะ
อ๋อเออใช่เออได้ได้ ได้ได้
ไอ้หนูอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
หนูไหน เราได้ครบทั้งทุกตัวเลยใช่ไหม ลด ได้ต่อมาตัวนี้
หนูอยากได้ตัวเนี้ย
ตัวไหนได้ไปแล้วอ่ะเราได้ตัวนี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 ้แล้วนะคะเหลือตัวนี้กับตัวนี้ที่ยังไม่ได้
ตอนที่เงินมันเพิ่มมาแล้วไง
อธิษฐานก็ได้อธิษฐาน
ได้ ตัว
ได้ตัวเดิม
ตัวเดิม
นี้
โอ้ อันตราย
ตัวเดิม
ตัวเดิม
เพียง
ไป ตัวต่อไปตัวต่อไป เฮ้ย ได้แล้วค่ะคุณผู้ชมนี่ ชื่อน้องอะไรไม่รู้จำไม่ได้ยังไม่แก่ลูกเด็กที่บ้านนะ น่ารักมากเลยเราขาดตัวอะไร เราขาดตัวนี้
ใช่ตัวนี้
ตัวนี้ตัวเดียวนะ
นี่ตัวนี้อยู่ตรงนี้
ตัวเดียวเท่านั้นได้แล้วต้องให้แม่ไล่คาถาละ
มา ใช่
โอ้เพี้ยงถอยได้ตัวนี้ถอยได้ตัวนี้ถอยได้ตัวนี้ไปเลย
ไป
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้ยได้ของผู้หญิงอีกอันหนึ่ง
มา
อ่ะ
เดี๋ยวหนูไล่กระถา
ตาลีน่ามา
โอมเพียง
เราก็ต้องเอาตัวนี้ให้ได้ใช่ไหม
โอ้โฮ
ได้ไหมได้โอ้ยได้ตัวผู้หญิงอีกแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อได้ดับเบิลดอ
ใช่เลยแต่มันดอกกับน้อง
ไปสู้ต่อไป ได้ไหม อ๋อซ้ำมาไม่เป็นไรเอาไว้แจก FC นะคะโลไล ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
และตัวผีไปวาด
ได้ไหม ได้ตัวเดิมมาใบสุดท้ายแล้วนะทุกคน ได้ไหมได้เอาไป หมดแล้วโอเคเรายอมแพ้แล้วมันมีแหละนี่มันอยู่นี่ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะแต่ว่ามันยังไม่ถึงคิวของมันแหละโอเควันนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะก็ตัวไหนที่ซ้ำเราก็เดี๋ยวจะไปแจก FC นะคะนี่น่ารักมากเลย
โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปแกะที่บ้านนะคะ
นี่แหละ ไปแจกที่บ้านกันนะคะ
มาลูกแรกที่หนูเนี่ยอยากแกะเลยก็คือน้องแฮร์รี่ที่อยู่กับน้องนกฮูกเนาะ แน่นมากเลยให้บิ๊กแกะดีกว่า บิ๊กจะไม่ปิดเอามาเอาแฝงไหม น้องคือน่ารักมากเลยนะคะ นกฮูก <laughs> อยู่ข้างหลังมันเหมือนมันไม่ใส่ อะไรวะ คอน้องหลุด แต่เขาก็ทำลายดีนะ ทำข้างในด้วยดูสิ เป็นแผลเป็นของ HarryPotter นะคะ เป็นรูปสายฟ้า สวยมาก จึ๊บ นี่ โอเคแกะได้แล้ว อุ้ย น้องคืออะไร น้องอะไรเอ่ย นี่ เราได้น้องมาแล้ว ดึง นี่น้อง อะไรนะ ฮาไมโอนี่เกรนเจอร์นะคะ อุ้ยแกะตัวนี้ดีกว่า ได้แล้ว ว้าว ไม้กายสิทธิ์คือแบบกุ๋งกิ่งมากเลยอะทุกคนดูดิโคตรน่ารักเลยอะโคตรกุ๋งกิ่งเลย มากน่ารักนี่น่ารักมากเลยเป็นตัวละครเด่นในเรื่องเลยคือหนูชอบ มีปีก <laughs> น้องเหมียวฝั่งนี้ไม่ เมื่อกี้ แคปขึ้นคลิป ยังไงอะตั้งไงอะ ตั้งงี้หรอ ใช่นี่หรอ นี่หรอ <gasps> จริงด้วย เอ้ยมันก็ตั้งแบบนี้ก็ได้นะ ก็ได้เหมือนกัน แกะตัวต่อไป ขี่ไม้กวาด ตัวนี้ไม่ได้แกะนี่ใช่ไหม ชิมุยใช่ นี่แกะได้เลย เอ้ย เฮ้ย เป็นนี่หรอ เหมือนน้องมีหางเลยอะ อันต่อไปเป็นตัวที่ ตอนสุดท้ายแกะทีไร ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ เพราะว่า แขนน้องคือแข็งมากเลยใส่ไม่ได้ เมื่อย ต้องใช้แรงเยอะมาก อันน้องใช้กระไป อันนี้ยังไม่ได้แกะ เอ้ย ปลายไม่เหมือนกันนะ ปลายเป็นสีเขียวเหลืองอะ แฮร์รี่เป็นสี น้ำตาลเลยนี่น้องก็จะหันหน้าไปหา HarryPotter นะคะแล้วบอกว่า you cannot do this นะคะ สองตัวนี้เราเนี่ยก็จะ แกะพร้อมกันนะคะค่ะ หนึ่งช้างช่ำ น้องคือน่ารักมากเลยสองคู่รักนะคะตอนสุดท้ายน้องก็แต่งงานกัน น่ารักมากเลยสองคู่รักเนี่ยโอเคตัวนี้ยังไม่ได้แกะใช่ไหม ยัง ไม่ได้แกะน่าโกรธ แกะ ดูรัว ตัวอะไรอ่ะคนละตัวไม่ใช่ตัวร้าย ตัวลายไม่ใส่ผ้าพันคอใช่ไหม จำไม่ได้ นี่ค่ะ น่ารัก มากเลย ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยก็แกะเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะที่เหลือเนี่ยเราเนี่ยก็จะเอาไปแจก FC นะคะรอฟังกติกาเร็วๆนี้นะคะตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Rena Maeranie ด้วยนะคะบ๊ายบาย